สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ครูซีกับการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ โดยการใช้โปรแกรม Premiere Pro ไม่ยากครับ ครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมานะครับแบบนี้โอเคนะครับ เมื่อเจอหน้าแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเออมาทำเป็นโปรเจกต์ของเราเองนะครับ ให้เราสังเกตด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า new project ให้คลิกคำว่า new project นะครับ แล้วก็จะ pop up หน้านี้แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ สมมุติว่าชื่อโปรเจกต์ของเราว่าตัดวิดีโอนะครับนะครับ แล้วก็กดคำว่า browse เพื่อที่จะเลือกที่ที่เราจะเก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะ create ขึ้นมาได้เลยเนาะว่าเราจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ อย่างผมผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เขียนว่าตัดต่อวิดีโอแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ select folder นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกตรงคำว่าโอเคเลยนะครับ เมื่อเราคลิกโอเคแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ในส่วนของหน้าตานี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมนะครับ ที่เราจะไว้ตัดต่อวิดีโอด้วยกันนะครับ ผมหลักๆเลยนะครับ ที่เราจะต้องใช้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของเอ่อไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับไทม์ไลน์ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนพื้นที่นะครับสำหรับที่เราจะเอาไฟล์ต่างๆ มาวางไว้นะครับ เป็นพื้นที่การทำงานของเรานะครับ แล้วก็ส่วนตัวโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ด้านโปรเจกต์ด้านซ้ายมือสุดข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะดึงไฟล์เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพต่างๆนะครับ เราจะดึงไฟล์เข้ามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเตรียมที่เราจะมาใส่ในฝั่งด้านไทม์ไลน์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่การทำงานของเรานะครับ แล้วก็ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตรงนี้เนี่ยเราใช้ทำอะไรนะครับ การโชว์วิดีโอที่เราใช้ในการตัดต่อณขณะนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็ดึงวิดีโอของเรานะครับเข้ามานะครับ ที่เราจะใช้ในการตัดต่อนะครับโอเคครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างในการตัดต่อในวันนี้นะครับ ในส่วนของการตัดต่อนะครับ เราก็จะต้องนำวิดีโอเข้ามานะครับ วิธีการนำวิดีโอเข้ามานะครับ เราก็เลือกวิดีโอของเรานะครับ สมมุติว่าผมใช้ทั้งหมด สอง วิดีโอนี้นะครับ ในในการที่เราจะตัดต่อวิดีโอด้วยกันนะครับโอเคนะครับ วิธีการนะครับ เราก็เลือกวิดีโอของเรานะครับ จากนั้นลากเข้ามาวางในส่วนของหน้าต่างที่ชื่อว่า Project นะครับ แล้วก็ กดวางได้เลยนะครับเราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือของเรานะครับตรงที่เป็นฝั่งโปรเจกต์นะครับก็จะมีไฟล์วิดีโอเข้ามาในโปรแกรมของเราแล้วสองไฟล์ด้วยกันนะครับวิธีการครับต่อไปครับก็ให้เรานะครับคลิกเลือกวิดีโอของเราที่เราต้องการตัดนะครับบางช่วงบางตอนออกหรือว่าบางช่วงเวลาออกที่อยู่ในไฟล์วิดีโอของเรานะครับจากนั้นเราก็ดึงเข้ามาวางไว้บนไทม์ไลน์นะครับกดค้างไว้ที่วิดีโอของเรานะครับแล้วก็ลากมาวางไว้ที่ไทม์ไลน์นะครับ โอเคเราก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอประมาณนี้นะครับจากนั้นให้เรากดแท็บบนคีย์บอร์ดนะครับหนึ่งครั้งเพื่อที่เราจะ play ดูว่าเราต้องการที่จะเอาส่วนไหนออกนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเอาส่วนไหนที่เก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถที่จะ replay ได้นะครับเพื่อที่จะดูวิดีโอของเราก่อนนะครับว่าเราต้องการที่จะเก็บส่วนไหนแล้วก็ต้องการที่จะตัดออกส่วนไหนนะครับทีนี้วิธีการตัดนะครับ มีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับแบบแรกเนาะก็คือนะครับให้เราเอา cursor ของเรานะครับมาวางไว้ตรงต้นของคลิปวิดีโอเลยนะครับจากนั้นนะครับให้เราสังเกตเมื่อมีลูกศรนะครับชี้ไปทางขวานะครับเป็นสีแดงประมาณนี้นะครับก็ให้เราคลิกค้างไว้นะครับแล้วก็ลากไปทางด้าน ขวานะครับ โอเคเราก็จะได้วิดีโอในส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการตัดแบบแรกนะครับส่วนแบบที่สองนะครับเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นใบมีดโกนอยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ในชุดของเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ให้เรามายัง จุดที่เราต้องการตัดวิดีโอบางส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับอ่าโอเคสมมุติว่าผมไม่ต้องการส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับผมก็ใช้ใบมีดโกนอันนี้นะครับคลิกตรงใบมีดโกนนะครับแล้วก็มาคลิกตรงวิดีโอของเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่เราต้องการและส่วนที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราจะทำยังไงเพื่อที่เราจะเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกเพื่อจะเก็บส่วนที่เราต้องการไว้นะครับให้เราคลิกตรง cursor ตรงนี้ตรงคำว่า selection นะครับจากนั้นนะครับไปเลือกส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับแบบนี้นะครับเราก็กด delete บนคีย์บอร์ดครับหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราก็จะจะเห็นว่าส่วนที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบนี้นั่นหมายความว่าเกิดเป็น dead air ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีวิดีโอนะครับก็ถ้าเรา export ออกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยครับจะไม่มีข้อมูลเข้าไปนะครับทีนี้วิธีการนะครับทีนี้วิธีการเนาะวิธีการเพื่อที่จะไม่ให้เป็นพื้นที่สีดำแบบนี้นะครับมีสองวิธีด้วยกันครับวิธีแรกนะครับก็คือเราสามารถที่จะคลิกที่วิดีโอของเรานะครับแล้วก็ลากไปยังต้นของคลิปเลยนะครับต้นของโปรเจกต์เลยนะครับหรือวิธีที่สองครับเป็นแบบวิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับในเรื่องของการตัดต่อนะครับก็คือให้เราเอา cursor ของเรานะครับไปคลิกตรงบริเวณช่องว่างตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กด delete ครับเราจะเห็นว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันจะลบพื้นที่ โดยอัตโนมัติไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเลือกส่วนที่เราไม่ต้องการที่อยู่ช่วงหลังออก โดยการใช้ใบมีดโกนนะครับ เครื่องมือที่เป็นใบมีดโกนตัดออกครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือ selection แล้วก็เลือกส่วนวิดีโอที่เราไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็กด delete เหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปครับเราจะต่อวิดีโอ ตอนนี้นะครับเรามีวิดีโอหนึ่งไฟล์วิดีโอที่อยู่ในโปรเจกต์ของเราแล้ว แต่ตอนที่เราเอาวิดีโอเข้ามาเราจะสังเกตว่าเราได้นำวิดีโอเข้ามาสองไฟล์วิดีโอด้วยกันนะครับ ทีนี้เราจะเอาอีกวิดีโอนึงเนี่ยมาต่อกับ ตัวไฟล์วิดีโออันนี้ทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ โดยการคลิกที่ไฟล์โปรเจกต์ของเรานะครับ คลิกที่ไฟล์โปรเจกต์ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาวางบนไทม์ไลน์ของเรานะครับ ลากมาวางบนไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับดูส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วก็ตัดออกได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ตัดออกแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบนี้เลย เพราะวิดีโอมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการตัดแล้วก็ต่อวิดีโอเบื้องต้นนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนำวิดีโอเข้าแล้วก็เอามาวางไว้บนไทม์ไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง replay ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับ แล้วก็พอจะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ตัดวิดีโอในส่วนที่เราไม่ต้องการออกแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการตัดตัดวิดีโอแล้วก็ต่อวิดีโอนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการทำโปรเจกต์วิดีโอต่างๆเนี่ยจะใช้ไฟล์ที่จะมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ตรงนี้ครับตรงไฟล์ที่พื้นที่ที่เราต้องการเอาไฟล์มาวางเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มนะครับเพิ่ม sequence อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ แต่ในส่วนของการใส่เอฟเฟกต์การใส่ข้อความการตัดเสียงนะครับ การลดระดับของเสียงต่างๆนะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ รอดูนะครับว่าคลิปต่อไปครูจะมาสอนในเรื่องของการให้ ทุกคนที่สนใจ ได้ทำตามแล้วก็ได้ฝึกนะครับ อย่างแน่นอนครับครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ